ไม่มาตัดผมมินิมันมาตัดผมกันนะ
นี่มาตัดผมกันนะ ผมโมนิกยาวแล้วค่ะ
ตัด ผมมวยเจียวเชียวค่ะ เห็นผมมุยไหมผมเห็นผมมุยไหม เห็นไหมเห็นผมมุยไหมคะ
อืม
เห็นผมมุยไหมคะ ผมมุยเยี่ยมยาวค่ะ ค่ะ เยี่ยมยาวยาวค่ะ
อืม โมนิกต้องตัดแล้วเพราะว่ามันจิ้มตาใช่ไหมคะ
บอกว่ามันจิ้มตา มันจิ้มตาพี่มุย มุย มุยเจ็บเลยค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปตัดผมก่อนนะคะ
ไปอย่าบทนนะคะ ผมเกลียดแล้วค่ะผมเกลียดแล้ว
อืมผมเปียกแล้ว อ่า มาค่ะ
นี่ นี่ แม่เป็นอันนี้ให้หน่อย
ได้ค่ะ เอาแมสปิดไว้นะคะ เพื่อจะได้วัดกะระยะผมแล้วผมก็จะไม่เข้าตาด้วย
ที่ผม ที่ผมอีกแล้วเหรอ
ค่ะ โอเค แม่จะเริ่มตัดแล้วนะคะ
ดูปะยินอุ่มอุ่ม
รอแป๊บนึงค่ะ พี่โมนิกใกล้เสร็จแล้ว
พี่ เจ๊เสร็จแล้ว ได้ที
พี่โมนิกหันทางนี้นิดนึง โอเคค่ะ เอาอยู่เฉยๆสิคะ
เจอได้ยัง
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้แม่ก็กำลังเล็มให้มันเท่ากันอยู่นะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ
อืม ไม่ได้ได้ไม่เอานะ
โอเค เสร็จแล้วค่ะ ไหนไงหน้าดูสิคะ
ผมมุยไม่ยาวแล้วค่ะ ไม่ยาวแล้ว
ไหนแม่แนนหวีลงดูสิคะ
เรานี่ยินค่ะ
โอเค
เรานี่จริง
ไม่จิ้มตาแล้วค่ะ ไหน ไหนพี่โมนิกหันไปดูใน โอ้โห เห็นไหมคะ
เห็นไหมคะ
พี่โมนิกเก่งมากนั่งอยู่นิ่งๆให้แม่ตัดผมค่ะ
ท่านวันนี้ให้แม่จับผมค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ